อีก๊อฟเจอกูแน่ หลอกลวง เป็นคนหลอกลวง พูดเลย โจมตีมันเลย ผมจะโจมตีมันเลยเนี่ยให้ลุยกับมันเลย อีก๊อฟมึงเจอกูแน่
หลงทางยังกลับบ้านได้หลงรัก ปักใจ กลับไม่ได้แน่นอนพี่หลงทางรักกลับยากนักเชียวนะบังอ่อนหัวใจของพี่นี้จอนหลงแรมรอนหนทางรักเธอหลงทางยังกลับบ้านได้ดึกเดินแค่ไหนยังกลับได้เสมอ หลงรักจอมใจจะกลับได้นั้นไม่เจอหลงสนิทคิดเสนอหลงรักเธอเสียทุกนาที กรรมของเราที่หลงทางรัก เวรยิ่งนักหลงรักเขานี่ บุญไม่พอแล้วนอคนดี จึงไม่มี ทางที่กลับใจได้เลยหลงทางยังกลับบ้านได้หลงรักหนักใจ กลับไม่ได้น้องเอ๋ยจะลงอย่างนี้สักอีกกี่ปีไม่รู้เลยพี่หลงรักสามเชยหลงจังเลยหนทางรักเธอ
พระวันนี้มีอะไรอยากจะฝากบอกพระที่บวชหลายพรรษาไหมคะ
แรกแรกขลังหลังหลังแข็ง แค่โยมยักคิ้วต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์
พ่อคิดอย่างไรกับข่าวที่เกิดขึ้นคะ
เป็นพระต้องห้ามใจ อย่าหวั่นไหวเพราะสีกา
ค่ะ
แต่ถ้าโยมทักไลน์หา อาตมาก็พร้อมโอนกับ
ชาวบ้านไม่เอาฉันชอบเด้ากับพระชาวบ้านไม่เอาฉันชอบเด้ากับพระ ได้ผัวมาตั้งหลายคน วกวนจนปวดศีรษะ บางรายหำเล็กเหมือนดวงลงพุงไม่ห่วงตัวเองเลยนะ พระคุณเจ้าฉันข้าวสองมืออย่างน้อยเท่าข้อมืออย่าพ้นสะดือนะจ๊ะ พระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งกำไรกับน้องพระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งกำไรกับน้อง สีกาประเคนให้ถ้าถูกใจฉันเลยนะคะ สะสมพระเครื่องเปลืองเกินไป ฉันสาวรุ่นใหม่ชอบหม่ำหำพระ อยู่กุฏิแอร์เย็นฉ่ำใจสนุกจริงๆฟิชลิงกับพระ รูปนี้ผ่านไปนิมนต์รูปใหม่มาทำผัว เงินใช้ก็ชั่วทอดกฐินยังไงล่ะ จบปะเรียนเก้าใครเคยได้เอาสักกี่รายภูมิใจไหนทำที่ฉันได้อมหำพระ เงินทอดผ้าป่าก็ได้มาอย่างง่ายได้เป็นมงคลดีดีได้กินอสุจิของพระ ลูกวัดไม่เอาต้องระดับพระครูลูกวัดไม่เอาต้องระดับพระครู เวลาเสียวลำบากใจ ผมไม่มีสักเส้นเลยล่ะ ฉันต้องเอามือข่วนข้างหลังหลวงพ่อไม่เคืองเรื่องบิดใบหูพระ ห่มสบงแล้วทรงพลังหลวงพ่ออึดจังเอาทั้งคืนเลยนะ ชาวบ้านทั่วไปจะเอาทำไมมาเป็นผัวอนาคตไม่ชัวแถมยังมัวคุณรู้ปะ ได้เจ้าอาวาสไม่ต้องเที่ยวซักกางเกงในไม่เหมือนลีวายจีวรไม่ต้องรีดนะ ผัวคารวาสเมาสุราและเล่นไพ่พระสวดไปคลางไปเทียนเล่มใหญ่ด้วยนะจ๊ะ ว่าเธอ ว่าเธอถ้าได้ผัวพระแล้วจะตรัสรู้ถ้าได้ผัวพระแล้วจะตรัสรู้ รู้ปูรู้ปูรู้เปี้ยวใครหวังรู้เยี่ยวไม่ได้ไปนิพพานเชียวละ บางองค์ชอบประตูหลังก้องโค้งสายเหลืองอย่าเคืองนะพระ รูปดีๆก็ยังมีถมไป จะไหวองค์ไหนเลือกเอาเองนะจ๊ะ เลือกเอาเองนะจ๊ะ เกิดเป็นชายชาตรี เอาแม่ชีเถิดนา
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
คุณก็เหมือนผมนะ เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา เราจะเสือกอย่างมีจริยธรรมไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ